มาเจอกันลุงแจ็คใจดีลุงแจ็คจัดให้นะลำนี้จะไปลงจอดที่จังหวัดตากน้องมอร์แกนนะ FC จากจังหวัดตากอุ้มผางเดี๋ยวลุงจะคุยให้ฟังทำอะไรบ้างเอาง่ายๆถ้าศัพท์วัยรุ่นลำนี้นะเขาเรียกว่าเต็มเชง เต็มเชงอะเต็มเชงยังไงก็สุดอะเต็มเต็มเลยทุกอย่างนะ เนี่ยไฟหน้าฝากระโปรงทุกอย่างไฟตัดหมอกของแท้หมดแล้วก็ฝากระโปรงที่เป็น F1 มอนซ่านะครับเนี่ยมันจะฉ่ำอย่างนี้นะครับลายมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยแต่ลุงชอบนะถ้าส่วนตัวลุงมอนซ่าเนี่ยนะอันนี้คือเราไม่ได้ไปโอยยี่ห้อเขาคืองานมันจะเนียนใน FC ดูขอบเขิบทุกอย่างเนี่ยแล้วดูนี่ลาย Kevlar เนี่ยเห็นไหมมันจะไม่มีสะดุดไม่มีอะไรเลยมันจะเป็นแนวเดียวกันหมดเลยแล้วมันฉ่ำ และกลมแลกเกอร์เนี่ยมันฉ่ำสวยถือว่าโอเคเลยนะแล้วก็ไฟหน้าทุกอย่างถ้าเป็นงานของลุงลุงจะเบิกศูนย์หมดใน FC นะเป็นงานแท้หมดนะครับเนี่ยไฟตัดหมอกทุกอย่างแท้หมดนะอันนี้มอร์แกนเขาจัดมาก็ถือว่าเต็มเลยแหละลำนี้เต็มจริงๆนะครับเนี่ยครบเลย ก็เหลืออย่างเดียวนะ FC เอาง่ายๆนะนี่ถ้ามีเบรกนะ สัก4 pot จาน3 5 360ใส่เข้าไปนี่โคตรหล่อเลยเนี่ยลำนี้นะเราดูล้อนี่ ดูเขาเลือกมา MK นะ ล้อฟอสนะครับเนี่ยล้อฟอสวัยรุ่น USA ช่วงนี้มาแรงเลย ลุงใช้คำว่ามาแรงแทบทุกลำนะที่ลุงจัดไปเนี่ยจะเป็นอย่างนี้แล้วยังมี2ตัวนะ FC เดี๋ยวอธิบายก่อนล้อฟอสนะ จะเลือกเป็นงาน D2 ก็ได้งาน MK ก็ได้นะครับถ้าล้อฟอสตระกูลฟอสมันจะคล้ายๆกันเลยแล้วดูงานเนี่ยอ่ะ FC ดูงาน ยอมใจเขาเลยงานมันสวยจริงๆแล้วดูรีดดินี่ก้านเกินทุกอย่างเนี่ย นะสวยนะครับอันนี้ ไม่ได้ ใส่อะแดปเตอร์นะลำนี้แปลงเลยนะ FC นะเนี่ยแปลงดุม5รูนะแปลงเนี่ยเป็นแปลงชุดใหญ่นะครับแปลงชุดใหญ่ลุงจะเรียกชุดใหญ่เพราะอะไรเพราะว่าถ้าลูกปืนล้อแตกเนี่ยไอ้แปลงระดับเนี้ยนะยกแค่ตลับพอจบเลยไม่ต้องยกดุมในรถรุ่นใหม่ๆพวกนี้เวลาลูกปืนล้อเสียมันจะเหมือนพวกรถเก๋งละ ยกดุมเลยแต่ตัวนี้คือยกนี้มันก็ประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะนะครับเปลี่ยนแค่ตลับซ้ายขวาจบเลยนะ ยางเป็นเลนโซ่2 4 5 4 5 18มาตรฐานนะครับ 8.5 8.5 เพราะอะไรมันง่าย ง่ายนะที่นี้คือ control ง่าย นะครับในพื้นผิวอันนี้ลุงฟังมาจากคนขับนะลุงจะหาประสบการณ์จากคนขับนะครับเขาบอกอย่างนี้ถ้าหน้ามันกว้างเกินไปไปเจอถนนเป็นร่องอะไรปุ๊บมันดูด เขาพูดอย่างนี้นะแต่ถ้า 8.5 เนี่ยมันง่ายนะครับมันไม่ค่อยดูดแล้วมันค่อนข้างจะ control ได้ง่ายแล้วลำนี้ตั้งหน้า4นะครับหน้ามันจะเชิดเลยแหละลำนี้แล้วก็หลังเป็นเสมอซุ้มเสมอยางเนี่ยทรงวัยรุ่นเลยแหละนะ ท้ายลงนะครับแล้วก็โช้คทุกอย่างเปลี่ยนหมดนะลำนี้เปลี่ยนหมดโช้คเป็นแกน20ของวินเนอร์ปรับ4อ่ะลำนี้ปรับ4เนี่ย4จริงๆนะครับ หน้าเชิดเลยสวยฟิล์มก็เป็นฟิล์มฟ้านะครับ เผื่อนะเผื่อ FC นะครับอยากได้แบบนี้นะครับอ่ะเนี่ยเป็นฟิล์มฟ้าเป็นเกรดไฮคูฟิล์มก็มีหลายขนาดแหละให้ FC ลุงเลือกนะข้อก็เป็นเนี่ยหัวเลสเต็ม หัวเลสเต็ม มาตรฐานเลยนะครับถ้าของลุงเนี่ยเลสเต็มจริงนะครับเต็มมันก็จะเต็มอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ลำนี้พิเศษตรงไหนสั่งเป็นเมตร50นะครับเป็นเมตร50มันก็สูงนิดนึงนะ FC ก็สูงขึ้นมาอยู่ประมาณนี้จากเมตร35นะครับไม่เยอะเพราะว่างานเขาเป็นงานเฉพาะนะมันจะเป็นพวกซังข้าวโพดหรือ FC ที่เรียงของสูงใช้พื้นที่สูงๆนะครับเนี่ยมือจับทุกอย่างเป็นโครเมียมเนี่ยอันนี้เบิกศูนย์ เต็มเชงแล้วก็ทุกทรงทุกรุ่นนะเบรกมือทุกอย่างใช้ได้ปกตินะครับ เนี่ยอันนี้เป็นพื้นฐานของความปลอดภัยนะครับในรถเพลาลอยมันต้องใช้ได้นะ FC เนี่ยครับ 95-96% ไม่ต้องตั้งบ่อยๆ ABS ทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับ ABS ทำงานปกตินะไม่มีตัดสายไม่ได้ใส่กล่องหลอกอะไรทั้งนั้นเข้าตรงจุดทุกอย่างนะครับแล้วก็ช่วงล่างทุกอย่างนี่ก็ดามให้หมดนะ จะทรงไหนก็ดามให้หมดดามเนี่ยดามเป็นมาตรฐานเดียวกันหมดนะ SC ดามล่างดามบนครบทุกจุด แล้วชุดนี้เป็นแหนบบน มันลงเยอะลงเยอะก็ต้องเป็นชุดแหนบบนถ้าลุงแนะนำและอย่างหนึ่งเขาน่าจะเข้าสวนเข้าอะไรด้วยนะเพื่อไม่ให้ปลายแหนบมันทิ่มนะครับชุดแหนบบนแล้วก็ข้างละ20 มิลข้างละ4แผ่นนะแล้วหลังดูดิ FC สอดไม่ได้ละ เนี่ยเสมอซุ้มเสมอยาง สอดไม่ได้ละนะครับ แล้วก็ ล้อหลังก็เป็นกระทะ14แล้วสายหุบนะลุงจะเน้นถ้าของลุงจะเป็นสายหุบบด เห็นไหม อันนี้สายหุบผ่าซุ้มเรียบร้อยถ้าคิดว่านะถ้าลงก็จะอยู่ประมาณนี้ ถ้าบรรทุกนะ เวทนี้ก็จะอยู่เขาน่าจะสเปคเขาจะเรียงสูงนะแต่น้ำหนักจะเวทน่าจะอยู่4 ตัน 5อยู่ประมาณนี้นะครับกระทะหลังกระทะกึ่งขอบ14กึ่งนะ ไม่ใช่ผ่านะเป็นกระทะกึ่งเหล็กนะครับขอบ14พร้อมทำสีเรียบร้อยทุกอย่างนะครับเนี่ยสีก็เป็นสี 2K ในการพ่นนะ ละเพาเพลทุกอย่างเป็น PCR Gen 4 นะครับเป็นตัวที่ลุงใช้เลยนะครับฝาครอบน็อตเนิร์ดทุกอย่างครบ น็อตนี่ก็ปรับให้มันเข้ากันเห็นไหมมันจะไม่โดด ลุงจะใช้เป็นน็อตอย่างนี้เลยน็อตโครเมียมอย่างนี้นะครับฝาครอบนะครับเป็นสแตนเลสนะฝาครอบเนี่ย PCR Gen 4 อันนี้เป็นงานของลุงนะครับเพลาก็เป็น PCR Gen 4 หัวยาวนะ หัวพวกนี้เดี๋ยวอธิบายให้ FC ฟังก่อนอย่าบอกของลุงว่าเป็นเพลาจีนที่เพลาไทยนะครับ หัวดุมจานเจินทำมาจากโรงงานรันสต็อปนะ FC รู้งาน CNC คืองานก้อนขึ้นรูปนะไม่มีรอยตัดไม่มีรอยเชื่อมตรงหัวนะครับเป็นชิ้นเดียวเลยน็อตยึดจานจบนะครับ ง่ายๆเลย เนี่ยครบเลยอุปกรณ์ไฟเฟยเปลี่ยนหมดนะไฟท้ายนี่ก็ของแท้หมดนะครับ ของแท้เบิกศูนย์ถ้าของแท้มันก็อย่างเงี้ยเนื้อสีทุกอย่างเวลาไฟกลางคืนเนี่ยสีมันจะสดมันจะไม่ซีดถ้าเป็นพวกของแท้มันอย่างนี้นะโอเคนะครับแล้วก็ข้างล่างนี่ก็นี่ สวยไหม FC จัดเรียงได้สวยไหมนี่เป็นชุดแหนบบนนะ ข้างละ4 20 มิลนะ FC เนี่ยโช้ค คู่เดียวพอ 20 มิลยี่แกน 20 มิลเหมือนกันนะครับ จบนะครับโช้คทุกอย่างก็เป็นโช้คที่ออกแบบมาโดยเฉพาะหมดสำหรับรถพวกนี้นะ แล้วก็ของเดิมเนี่ยฝากระโปรงเนี่ยที่ FC ที่ลุงให้ดูเมื่อกี้นะฝากระโปรงไฟหน้าไฟท้ายมือจับทุกอย่างที่เปลี่ยนนะครับชุดกล่องไฟตัดหมอกลุงคืนได้หมดไม่ต้อง turn กับลุงคืนเอาไปใช้นะครับ เนี่ยย้อยหลังก็เป็น5ต้นเพราะว่าลำนี้มันเมตร50ก็จัดเป็น5ต้นเนี่ยช่องไฟมันก็จะได้สวยๆเห็นไหม FC นะครับมันจะได้ไม่ห่างนะจัดให้ครบเลยโซ่เซอร์ทุกอย่างประกบให้หมดเลยนะครับ โซ่เปิดฝาท้ายทุกอย่างเลยนะเนี่ย เต็มเชงลำนี้ลุงบอกเลยนะครับ ฮะ
สนใจโทรหาลุงได้เลย
สนใจนะโทรหาลุงได้เลยเดี๋ยวลุงลงเบอร์ไว้ให้นะสายตรงเลยนะครับจะเอาทรงไหนอะไรยังไงลำนี้ขึ้นอุ้มผางตากนะครับ FC ทางใต้ใครอยากได้จัดให้นี่นั่งรอลุงอยู่ <laughs> จากสตูลนะวันนี้มาอีกแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวฝากไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวลำหน้าเดี๋ยวมันลงให้ดูใหม่ว่ามีแต่งอะไรยังไงมันก็ชอบใครชอบมันใน FC เชงของใครเชงของมัน